อยากจะพาท่านมาชมสวนสาธารณะในนครไทเปนะครับ มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง สวนสาธารณะในนครไทเป สวนสาธารณะแห่งนี้ก็ตรงข้ามกับโรงแรมแกรนด์ไฮแอทที่ผมมาพักไปสองคืนนะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ อาจจะไม่ได้เน้นอะไรเขียวๆมากนักเกินไปนะครับนะเพราะจะได้มีทางสำหรับวิ่งบ้าง สิ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ยครับก็คือสวนสาธารณะเหล่านี้เนี่ยนะครับ ในกรุงไทเปนครไทเปนี้นะครับนะสร้างกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปนะไม่ได้สร้างไว้ในที่ใดที่หนึ่งโดยตรงนะครับ แต่ว่าสร้างกระจัดกระจายนะเพื่อว่าคนในท้องถิ่นจะได้สามารถที่จะใช้บริการได้นะครับ ถ้าเราสร้างสวนสาธารณะขนาดใหญ่ อย่างเช่นเรามีสวนสาธารณะอยู่ที่พระรามสี่ ชาวพระรามสามก็อาจจะไปใช้ได้จำกัดนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างไกลออกมานิดนึง ชาวพระรามสองนู่นครับ ข้ามฝั่งธนไป ก็ยิ่งมีโอกาสไปน้อยครับ ดังนั้นการสร้างสวนสาธารณะใหญ่มากๆเนี่ยครับ อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรได้มากนักนะแนวทางแนวคิดสมัยใหม่เนี่ยครับ ก็เลยเน้นการสร้างสวนสาธารณะเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ สิบกว่า ยี่สิบ ไร่ สามสิบ ไร่ กระจายทั่วไป น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่า คิดดูนะครับ อย่างสวนลุมเนี่ยนะครับ พื้นที่ สามร้อยหกสิบ ไร่นะอาจจะมีคนไปใช้สอยประมาณหมื่นกว่าคน แต่ถ้าเราทำเป็นแบบเล็กๆเนี่ยนะครับนะเช่น สิบ ไร่นะทำได้ สามสิบหก สวนลุมนะครับ แต่ละสวนเนี่ยจะมีคนไปสักพันหนึ่ง ก็มีคนใช้สอยใช้บริการเนี่ยมากกว่าไปสวนลุมสิ แต่แน่นอนนะครับ สวนลุมก็เป็นความภูมิใจของกรุงเทพมหานครของเรา แต่ว่าต่อไปจะสร้างสวนสาธารณะทั้งหลายเนี่ยอย่าไปสร้างอะไรใหญ่ๆที่เดียวนะครับ ไม่เหมาะสมกับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้มากนักกับประชาชนครับ นี่อันนี้ก็ทำดีนะครับ มีธารน้ำไหล ดูแล้วสดใสสดชื่นดีนะครับ นี่โรงแรมแชงกรีล่าที่ผมพักเนี่ยนะครับ นี่ตึกร้อยหนึ่งเคยสูงที่สุดในโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นอาคารที่โครงสร้างเหล็ก วันก่อนผมเข้าทำคลิปบรรยายเรื่องนี้ไปทีหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ โครงสร้างเหล็ก อันนี้ก็โครงสร้างเหล็กนะครับ เพียงแต่ว่าข้างบนกำลังสร้างกันอยู่อ๋อนี่ครับ อันนี้สร้างเสร็จแล้ว เดินมานิดนึงนะครับ อันนี้เกือบเสร็จครับ กำลังห่อหุ้มอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ โครงสร้างเหล็กเหมือนกันนี่ก็อยู่รอบๆสวนสาธารณะ การที่มีตึกรอบๆสวนสาธารณะอย่างนี้เนี่ยครับ ตึกเหล่านี้ก็ได้ประโยชน์นะครับได้วิวดีค่าเช่าก็จะแพงกว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งของมูลค่าของสวนสาธารณะนะครับ ใต้สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ คือที่จอดรถครับ นี่เป็นความคิดที่ดีมากนะครับ ดังนั้น ของบ้านเมืองเราเนี่ยครับ ใต้สวนลุม นะใต้สนามหลวง หรือว่าใต้สวนต่างๆใหญ่ๆเนี่ยครับ เอามาทำเป็นที่จอดรถ น่าจะคุ้ม มากเลยนะครับ ในกรุงไทเปนะครับก็มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ชื่อดาน Forest Park ดี เอ เอ เอ็น นะครับไม่รู้อ่านว่าดานหรือเปล่านะครับดาน Forest Park ใหญ่ที่สุดที่นครไทเปแห่งนี้นะครับ แต่ว่ามีพื้นที่แค่หนึ่งร้อยหกสิบสองไร่เท่านั้นเองครับ เล็กกว่าสวนลุมของเรามากนะครับประมาณสักหนึ่งในสามของสวนลุมเท่านั้นเองแต่ว่าเขามีสวนกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปเยอะมาก ตามถนนรนแคมก็มีต้นไม้เยอะมากอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้จาก ที่ไทเปนะครับ